ฮัสซานีเป็นเทวดาหรือไง เขาคิดว่าตัวเองเป็นใคร พูดออกมาโดยไม่แคร์ความรู้สึกของคนอื่น ไม่ห่วงว่าหนูจะมีความสุขแค่ไหน อย่าไปปรึกษาเรื่องการแต่งงานของหนูนะแม่ ถ้าอยากถามก็ถามถึงข้อความบางตอนในกุรอานสิ เอางี้ดีกว่า ถ้าเป็นคนดีเหมือนที่แม่คิดแล้วก็ พระเป็นเจ้าคงไม่พรากลูกชายของเขาไปหมดหรอก หนูพูดถึงคนดีๆอย่างนั้นเชียวหรือ อัมฮามิดาถามอย่างตกใจ เด็กสาวตะโกนตอบอย่างเกรี้ยวกราด มันเป็นคนดีของแม่ เป็นศาสดาของแม่ เป็นเทวทูตด้วยซ้ำไป แต่จะมาขวางไม่ให้หนูมีความสุขไม่ได้ อัมฮามิดารู้สึกปวดร้าวที่ฮามิดาพูดดูหมิ่นผู้ที่ตนนับถือ ใจจริงนางเอาใจช่วยลูก แต่ก็ไม่อยากให้ลูกโมโหยิ่งขึ้นไปอีก แต่หนูมีคู่หมั้นแล้วนะ ผู้หญิงเป็นอิสระตราบใดที่ยังไม่แต่งงาน เราไม่มีอะไรต่อกัน นอกจากคำสัญญาและเลี้ยงของหวานกันนิดหน่อย ฮามิดาพูดด้วยสำเนียงเยาะๆ แล้วการสวดกุรอานล่ะ การให้อภัยเป็นการให้เกียรติ ทำเป็นเล่นกับกุรอานจะได้รับโทษหนัก หนูรู้อยู่แล้ว ไม่สน เด็กสาวสะบัดหน้า อัมฮามิดาเอามือตบอก หนูนี่ลื่น ฮามิดาสังเกตเห็นว่าที่แท้แม่เลี้ยงก็เห็นด้วย จึงหัวเราะ งั้นแม่ก็แต่งงานกับเขาเองสิ อัมฮามิดาตบมือ ยังกะหนูเลือกเอาถ้วยของหวานแทนที่จะเลือกจานข้าวแกง ตรงกันข้าม หนูปฏิเสธคนหนุ่มและขอเลือกคนแก่ ไก่แก่มีมันมาก แม่เลี้ยงของเธอพูดเป็นเชิงให้สติ พลางหยิบบุหรี่จากกล่องขึ้นมาจุดสูบระบายอารมณ์ ฮามิดาจ้องดูพลางร้องออกมาด้วยความโกรธ หนูคิดว่าแม่จะดีใจที่หนูได้แฟนใหม่ซะอีก แม่เอาแต่จะยั่วให้หนูโมโหลูกเดียว ให้ตาย นางมองลูกสาวอย่างครุ่นคิด แล้วพูดอย่างหนักแน่น เมื่อผู้ชายอย่างคุณซาเลมแต่งงานกับเด็ก ก็หมายถึงเขาแต่งงานกับครอบครัวแบบเดียวกับแม่น้ำไนล์เมื่อเอ่อท่วมไปทั่วอียิปต์ หนูเข้าใจหรือเปล่า หรือหนูคิดว่าจะย้ายไปอยู่พระราชวังแห่งใหม่ โดยฉันยังอยู่ที่นี่ในอ้อมอกของคุณนายซานิยะงั้นหรือ ฮามิดาซึ่งถักผมเปียอยู่ ระเบิดหัวเราะออกมาแล้วพูดหยิ่งๆ ในอ้อมอกของคุณนายซานิยะและคุณซาเลม ใช่ ไอเด็กกำพร้าข้างถนน ไอ้ลูกไม่รู้จักพ่อ ฮามิดาหัวเราะร่วน ไม่รู้จักพ่อ ใช่แล้ว ไม่รู้จักพ่อ แต่ไอ้ที่มีพ่อหลายคนไม่เอาไหนเลยล่ะ เธอพูดพลางเอานิ้วสองนิ้วเฉี่ยวใบหน้าแม่เลี้ยง เช้าวันรุ่งขึ้น อัมฮามิดารีบไปยังสำนักงานของซาเลม เพื่อร่วมสวดกุรอานและประกาศหมั้น แต่ไม่พบซาเลม นางไม่แคร์อะไรอีกแล้ว สอบถามได้คำตอบว่าเขาไม่มาทำงาน นางกลับบ้านด้วยความกังวล ก่อนเที่ยงก็มีข่าวแพร่สะพัดไปทั่วตรอกว่า เมื่อคืนซาเลมเป็นโรคหัวใจ ขณะนี้ต้องล้มหมอนนอนเสื่ออาการเป็นตายเท่ากัน คลื่นความเศร้าโหมซัดไปทั่วตรอก แต่ภายในบ้านของฮามิดา ข่าวนี้เปรียบประดุจสายฟ้าฟาด บทที่ 19 เช้าวันหนึ่ง ชาวตรอกไมดักแตกตื่นไปกับเสียงอึกทึกครึกโครม คนงานลงมือปลูกปะรำพิธีตรงที่ว่างข้างถนนซานาดีกิยะ ตรงข้ามตรอก ภาพที่เห็นสร้างความไม่สบายใจให้ลุงคามิล เพราะแกคิดว่าพวกเขาจะใช้ตั้งศพ แกร้องตะโกนถามเด็กหนุ่มที่เดินผ่านมาว่าใครตาย ไม่ใช่ที่ตั้งศพหรอกลุง เป็นที่หาเสียงเลือกตั้ง เด็กหนุ่มตอบกลั้วหัวเราะ ลุงคามิลสั่นศีรษะและพึมพำ การเมืองอีกแล้ว แกไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการเมือง นอกจากจำชื่อได้สองสามชื่อ โดยไม่รู้ว่ามีความสำคัญอย่างไร อ้อ ภาพขนาดใหญ่ที่แขวนอยู่ในร้านของแก เป็นภาพนักการเมือง ชื่อมุสตาฟานาฮัส แต่นั่นเพราะวันหนึ่ง อับบาสซื้อภาพผู้นำมาสองภาพ ภาพหนึ่งแขวนไว้ในร้านตัดผม อีกภาพหนึ่งยกให้ลุงคามิล แกมองไม่เห็นข้อเสียที่จะแขวนภาพไว้ในร้าน อย่างน้อยก็ถือเป็นของประดับได้อย่างดี ทำไมนะหรือ เพราะแม้แต่ร้านขายของชำในถนนซานาดีกิยะ ก็ยังแขวนภาพผู้นำไว้สองภาพ ภาพหนึ่งคือซาอัดซักรุต และอีกภาพหนึ่งคือมุสตาฟานาฮัส ส่วนในคาเฟ่ของกีชา มีภาพคีไดอัฟบัส พวกเขาสร้างปะรำต่อไปเรื่อยๆ มีการตอกไม้ค้ำยัน ขึงเชือกแขวนหน้าจั่ว เททรายปูพื้น จัดวางเก้าอี้เป็นแถว มีการติดตั้งลำโพงไว้ทุกมุมถนน แต่ที่นับว่าเยี่ยมที่สุดคือเวทีกว้างใหญ่ที่ปลูกไว้สูง ชาวตรอกสามารถมองดูเหตุการณ์ได้จากบ้านของตัวเอง เหนือเวทีเป็นภาพถ่ายของนายกรัฐมนตรี ต่ำลงมาหน่อยเป็นภาพฟาฮัด ผู้สมัครเข้าแข่งขันรับเลือกตั้ง ซึ่งคนในตรอกรู้จักดี เขาเป็นพ่อค้าอยู่ถนนนาฮาซิน เด็กสองคนกำลังจะเอาโปสเตอร์ติดบนฝาผนัง ข้อความพิมพ์ด้วยสีฉูดฉาด โปรดเลือกผู้สมัครอิสระ อิบราฮิม ฟาฮัด ผู้ดำเนินนโยบายตามหลักการพื้นฐานของซาอัด ซักรุต ยุคสมัยแห่งทรราชและความยากจนหมดไปแล้ว อนาคตมีแต่ความยุติธรรมและความเจริญรุ่งเรือง พวกเขาพยายามจะติดโปสเตอร์ที่ร้านของลุงคามิล แต่การที่อับบาสไม่อยู่ทำให้แกปอดแหกจึงไม่ยอม ห้ามปิดที่นี่โว้ย มันจะทำให้ข้าโชคร้าย มันจะนำโชคนะไม่ว่า เด็กหนุ่มคนหนึ่งกล่าว ถ้าผู้สมัครเห็นเข้าแล้วก็ ดีไม่ดี เขาจ่ายค่าขนมให้ลุงเป็น2 เท่าเชียวนะ ตกสายงานปลูกปะรำก็เสร็จเรียบร้อย ทั่วบริเวณกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง พอตอนเย็น อิบราฮิม ฟาฮัดจึงปรากฏตัวพร้อมผู้ติดตาม ถึงแม้จะไม่ใช่คนขี้ตืด แต่ก็เคยเป็นพ่อค้า จึงใช้เงินเฉพาะที่จำเป็นจริงๆ เขาเป็นคนร่างเตี้ยล่ำ หน้ากลม ตาไว มองสำรวจทุกอย่างที่ผ่าน เดินลงจังหวะแบบคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง แววตาบอกให้รู้ถึงคนชอบใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ส่วนการลงพุงแสดงว่าให้ความสำคัญกับท้องมากกว่าหัว การมาของเขาทำให้เกิดการเคลื่อนไหวทั่วในตรอกและบริเวณใกล้เคียง ชาวบ้านถือว่าเขาเป็นคนทันเกม และหวังจะได้ผลประโยชน์จากการมาหาเสียง เด็กๆกลุ่มใหญ่เดินแห่ตามหลัง ชายคนหนึ่งแต่งสูทสากลร้องตะโกนเสียงดัง ใครจะเป็นผู้แทนของเรา เด็กๆร้องรับ อิบราฮิมฟาฮัด ใครเป็นลูกหลานของจังหวัดนี้ เด็กๆตะโกนตอบ อิบราฮิมฟาฮัด เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ กระทั่งบนถนนเต็มไปด้วยเด็กหนุ่มเด็กสาวหลายคนเดินเข้าไปอยู่หน้าเวที ผู้สมัครเข้ารับเลือกตั้งชูมือทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะ สนองตอบเสียงตะโกนดังกล่าวทุกครั้ง ในที่สุดเขาก็เดินไปที่ตรอกพร้อมพรั่งด้วยคณะผู้ติดตาม ส่วนใหญ่เป็นนักยกน้ำหนักจากสโมสรท้องถิ่น เขาเดินเข้าไปใกล้ช่างตัดผมสูงอายุ ซึ่งมาทำงานแทนอับบาส ยื่นมือออกไปข้างหน้าก่อนพูด สวัสดี พ่อแม่พี่น้องอาหรับ พูดจบก็ก้มหัวลงต่ำ แสดงความเคารพแล้วหันไปทางลุงคามิล ไม่ต้องลุกขึ้นหรอกครับ นั่งต่อไปเถอะ เป็นไงมั่ง เจ๋งเป้ง แหม ขนมลุงน่ากินจัง คงอร่อยนะ เขาเดินทักทายใครต่อใคร กระทั่งถึงคาเฟ่ของกีชา เขาทำความเคารพกีชา แล้วบอกผู้ติดตามให้แยกย้ายกันนั่ง ผู้คนแห่เข้าไปในคาเฟ่จนเต็ม แม้แต่ยาดาคนทำขนมปัง และซาตานักสร้างคนพิการก็มากับเขาด้วย ผู้สมัครเข้ารับเลือกตั้ง กวาดสายตาไปทั่วร้านอย่างปลาบปลื้ม แล้วหันไปหากีชา เอาละ ผมจะเลี้ยงกาแฟพ่อแม่พี่น้องทุกคนในร้าน เขากวาดยิ้มไปยังผู้คน แล้วกล่าวกับกีชา หวังว่ากาแฟคงมีพอบริการนะ เกินพอ แต่หลังกาแฟไม่มีการลงอ่างหรือครับ ผู้สมัครเข้าแข่งขันพูดอย่างสุภาพ ทั้งๆที่สังเกตเห็นกีชาทำท่าเบ่งๆ เรามันคนบ้านเดียวกัน พี่น้องกันทั้งนั้น ฟาฮัดมาคาเฟ่เพื่อเอาชนะใจกีชา เขาเชิญกีชาไปพบก่อนหน้านี้ เพื่อให้ช่วยเป็นหัวคะแนน พร้อมกับเจ้าของคาเฟ่อื่นๆ และพวกคนงานที่กีชามีอำนาจเหนือ ฟาฮัดเสนอให้กีชา 15 ปอนด์เป็นค่าหัวคะแนน กีชาปฏิเสธ อ้างว่าตัวเขาดีพอๆกับฟาวัน เจ้าของคาเฟ่อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งมีข่าวว่าได้เงิน 20 ปอนด์ ในที่สุดฟาฮัดก็กล่อมให้เขารับเงิน และสัญญาว่าจะให้อีก ทั้งสองจากกันโดยผู้สมัครเข้ารับเลือกตั้งยังเป็นห่วงกลัวกีชาจะงุบงิบ เป็นความจริง กีชายังนึกเคืองอยู่และตั้งใจไว้ว่า ต้องได้รับเงินอย่างเพียงพอจึงจะสนับสนุน ระหว่างการรณรงค์หาเสียงทางการเมืองทุกครั้ง กีชาจะกระปรี้กระเปร่าเป็นพิเศษ สมัยหนุ่มเขาเป็นคนที่โดดเด่นคนหนึ่งในวงการเมือง ถึงแม้จะมีข่าวว่าเขางาบเงินจากนักการเมืองฝ่ายรัฐบาล อย่างไรก็ตาม ระยะหลังๆ เขาตัดสินใจหย่ากับการเมืองและแต่งงานกับการค้า จับตาอยู่แต่วงนอก มองหาช่องทางค้ากำไร สนับสนุนนักการเมืองคนไหนก็ได้ ที่จ่ายค่าซื้อเสียงสูงที่สุด เขาอ้างว่าที่เลิกยุ่งกับการเมืองโดยตรง ก็เพราะมีคอร์รัปชันมากเกินไป เขาเคยพูดว่า ถ้าเงินเป็นเป้าหมายของผู้กระหายอำนาจ ก็ไม่มีปัญหาอะไรที่เงินจะไม่ตกเป็นเป้าหมายของผู้ออกเสียงที่ยากจนด้วย ในท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ กีชายังมีความสุขกับอำนาจเล็กๆน้อยๆในวงการเมืองท้องถิ่น ส่วนหนึ่งเพราะเขาเป็นผู้นำของบรรดาเจ้าของร้านที่พบกันทุกเย็น รวมทั้งลูกจ้างและลูกค้า ด้วยเหตุนี้ ฟาฮัดจึงพยายามรักษาความเป็นมิตร และใช้เวลาเป็นชั่วโมงนั่งอยู่ในคาเฟ่ เขามองดูกีชาเป็นครั้งคราว และแล้วก็เอนตัวเข้าไปกระซิบ พอใจแล้วยังล่ะคุณกีชา กีชายิ้มออกมาหน่อยหนึ่ง ตอบอย่างระมัดระวังปากคำ ขอบคุณพระเป็นเจ้า คุณมีคุณธรรมและโอบอ้อมอารีเหลือเกินคุณฟาฮัด ผมจะตอบแทนให้คุณอย่างเพียงพอทีเดียว เรื่องนี้ทำให้กีชาพอใจ เขามองไปทั่วร้านก่อนพูด คุณคงไม่ทำให้เราผิดหวัง เสียงผู้คนดังขึ้นมาพร้อมกันราวกับเป็นเสียงเดียว คุณฟาฮัด พวกเราจะออกเสียงให้คุณ ผู้สมัครเข้ารับเลือกตั้งยืน พลางกล่าวสรุป พวกเราก็รู้อยู่แล้ว ผมเป็นผู้สมัครอิสระ แต่ผมจะรักษาแนวอุดมการณ์ของซาฮัดซักรุต พรรคให้อะไรกับเรา พวกเราเคยได้ยินเรื่องแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันในพรรคตลอดมาไม่ใช่หรือ พวกมันเหมือน เขาเกือบจะเอ่ยคำว่า ไอ้ลูกกะหรี่ แต่เกิดนึกขึ้นได้ว่า ตัวเขาเองตอนนี้ก็คือคลือกัน เขานึกเปรียบเทียบกับตัวเองแล้วพูดต่อ เรามาสมมุติกันดีกว่า ผมตัดสินใจไม่สังกัดพรรค จึงไม่มีอะไรมาบังคับไม่ให้ผมพูดความจริง ผมไม่มีวันเป็นทาสของรัฐมนตรีหรือหัวหน้าพรรค ถ้าพระเป็นเจ้าช่วยให้พรรคเราชนะ ผมจะพูดในนามของชาวตรอกไมดัก ในนามกุริยะ และฮานาดิกิยะตลอดไป การให้สัญญาลมๆแล้งๆ และการแจกเงินซื้อเสียงจบไปแล้ว เรากำลังเข้าสู่ยุคที่มุ่งทำผลประโยชน์อย่างจริงจัง อย่างเช่น เพิ่มปริมาณการปันส่วน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า น้ำตาล น้ำมันก๊าซ น้ำมันพืช ห้ามใช้แป้งผสมทำขนมปัง และหาทางทำให้เนื้อราคาถูก มีคนถามอย่างคาดคั้น เรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอกครับ พ่อแม่พี่น้อง ผู้สมัครเข้ารับเลือกตั้งตอบอย่างมั่นใจ นี่เป็นความลับของการปฏิวัติครั้งนี้ เมื่อวานผมได้พบกับท่านนายกรัฐมนตรี เขานึกขึ้นได้ว่าเพิ่งพูดไปหยกๆว่าเป็นอิสระ จึงชะงักหน่อยหนึ่งแล้วพูดต่อ ท่านต้อนรับผู้สมัครทุกประเภท ท่านบอกพวกเราว่าช่วงเวลาที่ดำรงตำแหน่ง มีแต่ให้ความเจริญก้าวหน้า เขาเม้มปากแล้วกล่าวต่อ พ่อแม่พี่น้องจะเห็นสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก เขาพูดต่อ อย่าลืมนะว่าถ้าผมชนะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนจะได้รับรางวัล รางวัลเฉพาะหลังเลือกตั้งเท่านั้นเหรอ ดร.บูชีถาม ผู้สมัครรู้สึกกระอักกระอ่วน อาจจะก่อนรู้ผลครับ ชีคดาวิดซึ่งธรรมดาเป็นคนนิ่งเงียบ พูดออกมาด้วยเสียงดังฟังชัด เหมือนสินเดิมกับสินสมรส เขาจะให้ทั้งก่อนและหลัง ให้ทั้งขึ้นทั้งล่อง ผู้สมัครหันไปหาชายชราด้วยความโกรธ แต่เมื่อสังเกตเห็นชีคดาวิชใส่เสื้อคลุมผูกเนคไทและใส่แว่นกรอบทอง ก็รู้ว่าเป็นคนมีความรู้และอยู่กับศาสนา รอยยิ้มจึงปรากฏขึ้นบนใบหน้าอันกลมของฟาฮัด เขาพูดอย่างสุภาพ ด้วยความยินดีครับ ชีคดาวิชไม่พูด กลับเข้าสู่สภาพสมาธิเหมือนเดิม เสียงใครคนหนึ่งที่สนับสนุนผู้สมัครร้องตะโกน คุณจะทำยังไงก็ได้ แต่เราขอสาบานกับพระคัมภีร์ หลายเสียงร้องขึ้น ใช่ ถูกแล้ว เราต้อง ฟาฮัดขอดูบัตรประชาชนของผู้ที่อยู่ในคาเฟ่ ลุงคามิลไม่มี แกพูดหน้าตาเฉย ผมไม่มี ผมไม่เคยเลือกตั้ง ผู้สมัครถาม ลุงเกิดที่ไหน ไม่รู้ ลุงคามิลตอบสะบัดสะบัด ทุกคนรวมทั้งฟาฮัดหัวเราะ ผมจะพูดกับฝ่ายทะเบียนให้ เด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้าน มือถือโปสเตอร์ขนาดเล็กมาปึกหนึ่ง เขาเดินแจกไปทั่ว ต่างคิดว่าเป็นโปสเตอร์หาเสียง จึงรับไว้เป็นการเอาใจผู้สมัคร ฟาฮัดหยิบขึ้นไปอ่านใบหนึ่ง บางอย่างขาดหายไปจากชีวิตสมรสของท่าน โปรดเรียกหายาเสริมพลัง ยาเสริมพลังปรุงขึ้นตามหลักวิทยาศาสตร์ ปราศจากสารพิษโดยสิ้นเชิง ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข ตามใบอนุญาตเลขที่ 28 มันเนรมิตความหนุ่มสาวให้กับท่าน มันจะบันดาลให้ท่านกลายเป็นหนุ่มสาวได้ภายใน 50 นาที วิธีใช้ ผสมผงยากับชาหวาน1แก้ว ท่านจะรู้สึกว่าพลังหนุ่มสาวกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว แข็งแรงกว่า แน่นอนกว่า ได้ผลกว่ายากระตุ้นใดๆ เปรียบประดุจกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านเส้นประสาท โปรดซื้อติดมือไปสักอับ ราคาเพียง 30 มิลเลียม ถูกใจหาย